สวัสดีค่ะ ร้านขนมิงเบิร์นหม้อนะคะ จิ้มจุ่มจะอยู่ตรงข้ามกับ ร้านใช้สีนะคะ จะอยู่ตรงข้ามร้านใช้สีนะคะ อันนี้คือหน้าร้านนะคะ โอเพนร้านจิ้มจุ่มนะคะ เราไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะคะ ก่อนเข้าร้านเราก็จะมีมุมน่ารักนะคะ มุมต้นไม้ อันนี้เป็นป้ายนะคะ เป็นป้ายเชิญชวนให้เข้าร้านขนมิงนะคะ จิ้มจุ่มยินดีให้บริการนะคะ อันนี้บรรยากาศข้างในร้านนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมเล็กๆน่ารักนะคะ ค้าขายนะคะ ร่ำรวย อันนี้ก็จะเป็นมุมแบบ ผ้าซิ่นนะคะ เขาเรียกว่าผ้าขาวม้านะคะ ก็จะจัดตกแต่งในภายในร้านแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนของแนวอีสานของแท้นะคะ สไตล์ร้านนะคะ อันนี้เป็นโลโก้ร้านนะคะ ขนมิงเบิร์นหม้อนะคะ ภายในร้านก็จะมีนะคะ นี่นะคะ อันนี้เคาน์เตอร์นะคะ อันนี้คือถ่ายออกไปนอกร้านก็จะเป็นมุมเล็กๆน่ารักนะคะ นี่ค่ะ น่ารักนะคะ ช่วงนี้โควิดนะคะ ก็ลูกค้าก็จะซื้อกลับบ้านกันเยอะนะคะ เมื่อเย็นนี้มีนั่งอยู่ 2-3 โต๊ะนะคะ แต่ช่วงนี้ก็คือลูกค้ากลับกันไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายจากข้างในร้านออกไปข้างนอกร้านก็จะเป็นฝั่งตรงข้ามชายสี่นะคะ ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านขนมิงเบิร์นหม้อนะคะ ร้านจิ้มจุ่มนะคะ อยู่อำเภอสะโบด ตำบลสะโบดนะคะ จังหวัดลพบุรีนะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ